ใช่ดีมันไม่ได้มันไม่ได้เข้าคอ แต่มันโดนขาอย่างเดียว ใช่ มันหนักไอ้หนักน้อยหนักน้อยกว่าของไอ้อะไรนะไอ้ที่อะไรวะตาอะไรวะ
คู่กับไอ้ใบนู่นพ่อพ่อ
ที่ขึ้นหลังคา อันนั้นก็อันนั้นมัดคอ เออหมัดมัดคอเลยอันนั้นน่ากลัวของใหม่อ่ะผมเห็นแล้วมันข้างหนึ่งเหยียบนี้อีกข้างหนึ่งขาติดอย่างนี้ มันก็เลยไปไหนไม่ได้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ถ้ามันเออถ้ามันมัดคออันนั้นน่ากลัว โอ้ถ้าถ้าไม้คอยิ่งกว่านั้นอีกผม ไม่ถ้าตอนนั้นน่ะมันยังไม่เปลี่ยนเยอะนะพี่ใหม่ตอนแรกตอนที่อยู่บนอ่ะยังไม่เปลี่ยนเยอะสักพักอ่ะ
สุพรรณมึงไปไหนมา
สองรอบเลยมันเปลี่ยนเยอะคราวนี้ไปไหนไม่ได้แล้ว
มึงไม่ต้องไปตามพี่มึงนะ กูเสียวไอ้เวรตะไลลากไปไกล อย่างเงี้ยแหละมันจะได้ตายแป๊ด
ตัดได้แล้ว อะไรเนี่ยนักกินก็กิน แล้วก็ไม่รู้ขึ้นไปได้ไงแม่งทั้งทั้งไฟ แบบโอ้เลย
เอาพี่ผู้
พี่พุ่งมาแล้ว มารอเลยเหรอ มารอโอ้รอนานยัง มารอนานยังน้องมารอนานยัง
แป๊ดมาเร็วมาลูกมา ว้าวเลย ไปวนมาใหม่วนมาใหม่ มามาไอเวรไม่ยอมลง เบาเบาเบาไปมา.